แม่ พ่อ นี่ฉันจะพาพ่อกับแม่เนี่ยไปกินข้าวที่ร้านอาหาร แล้วทำไมแต่งตัวกันแบบนี้เนี่ย
ไม่เป็นไรแจมอย่าดุท่านเลย
ไม่ได้ไกด์จะให้แต่งตัวแบบนี้ออกบ้านเนี่ยนะอายคนอื่นเขาแย่ เราย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองเนี่ยเราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับคนในเมืองสิ คนในเมืองอ่ะเขาไม่ได้ทำตัวกันแบบนี้ โอ๊ย
อืม
แม่ พ่อทำอะไรกันอ่ะ
เฮ้อแจมมาพอดีเลย มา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 กินมะม่วงปลาร้าอร่อยลูกแซ่บ
มาลูกมานั่งตรงนี้มะม่วงเนี่ยเปรี้ยวมากมา
หยุดเลยนะ พ่อกับแม่มานั่งกินตรงนี้ได้ไงอ่ะทำไมไม่มานั่งกินที่โต๊ะอาหาร
ทำไมอะลูก ก็อยู่บ้านแม่ก็กินแบบนี้อะ
แต่นั่นอ่ะมันบ้านนอกที่นี่มันบ้านในเมือง ไปเลยนะไปนั่งกินที่โต๊ะอาหารเลยเลอะหมดมั้งเนี่ย ไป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  อ่ะนั่งกินตรงนี้นะ อย่าให้หนูเห็นอีกล่ะว่าพ่อกับแม่ไปปูเสื่อนั่งกินในบ้านอ่ะ
จ้าลูกไม่กินแล้ว
มาไกลเข้ามาก่อนป่านนี้พ่อกับแม่คงอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วแหละ พ่อ แม่ นี่อย่าบอกนะว่ายังไม่ได้อาบน้ำแต่งตัวกันอีกอ่ะ
พ่ออาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วลูก
แม่ก็อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วล่ะลูก ไปกันเลยไหมไป
แม่ พ่อ นี่ฉันจะพาพ่อกับแม่เนี่ยไปกินข้าวที่ร้านอาหาร แล้วทำไมแต่งตัวกันแบบนี้เนี่ย
ไม่เป็นไรแจมอย่าดุท่านเลย
ไม่ได้ไกด์จะให้แต่งตัวแบบนี้ออกบ้านเนี่ยนะอายคนอื่นเขาแย่ นี่พ่อกับแม่รีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวนี้เลยไปเร็ว
แจม พ่อนุ่งชุดนี้ไปได้ไหมลูก มันใส่สบายดีน่ะ เสื้อเชิ้ตที่ลูกซื้อให้พ่อใส่น่ะพ่อไม่ชอบเลยใส่แล้วมันอึดอัดนะลูก
แม่ก็เหมือนกันลูก ชุดลูกไม้ที่ลูกซื้อให้อะมันคันมากเลยนะ ให้แม่ใส่แบบนี้สบายดีนะลูก
โอ๊ยนี่ พ่อกับแม่เนี่ยทำไมชอบมีปัญหาตลอดเลยอะฮะ ฉันบอกแล้วไงเราย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองเนี่ยเราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับคนในเมืองสิ คนในเมืองอ่ะเขาไม่ได้ทำตัวกันแบบนี้ ฉันพูดเป็นครั้งที่100แล้วนะ แล้วนั่นอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่ามันปูเสื่อนอนกันตรงพื้นอีกแล้วอ่ะ โอ๊ย ฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าให้นอนที่โซฟาเนี่ย ซื้อมาตั้งหลายหมื่นอ่ะทำไมไม่นอนทำไมชอบไปปูเสื่อนอนกับพื้นจังอะฮะ ฉันหัวจะปวดกับพ่อแม่จริงๆเลย ทำไงดีเนี่ย
เจมส์ใจเย็นๆก่อนค่อยๆพูด
ฉันใจไม่เย็นแล้วไกด์ ฉันเนี่ยไม่อยากจะพาไปไหนด้วยก็เพราะแบบนี้ไง แต่งตัวก็ไม่เป็นทำอะไรก็ลุ่มล่ามไปหมดอายคนอื่นเขาแย่
แจม แม่ไม่ไปก็ได้นะลูก ลูกไปกับเพื่อนเถอะ แม่ไม่อยากให้ลูกอายเขาน่ะ
ใช่ลูก ไปกันเลยนะ พ่อกับแม่น่ะไม่อยากจะไปร้านใหญ่ตัวอะไร กินอะไรก็ไม่เป็น ทำอะไรก็ไม่ถูก ทำให้ลูกอายเปล่าๆนะลูก
แต่วันนี้พ่อกับแม่ไม่ได้ทำอาหารไม่ใช่เหรอ แล้วจะกินอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรครับคุณลุงคุณป้าไปทานด้วยกันนั่นแหละครับใส่ชุดนี้ไปได้เลยนะไม่ว่าเราใส่ชุดไหนอะร้านก็ให้เข้าหมดแล้วครับ แจมเอาที่พ่อแม่ท่านสบายใจเถอะนะตามใจท่านเถอะ
ไม่เป็นไรค่ะไกด์ แม่ไม่ไปก็ได้ แม่ไม่อยากไปจริงๆอ่ะ
พ่อก็ไม่อยากไปเหมือนกัน
แจมลูก พาพ่อกับแม่ไปส่งที่บ้านได้ไหมลูก พ่อกับแม่อยากกลับไปอยู่บ้านน่ะนะลูกนะ
จะกลับบ้าน นี่พ่อกับแม่จะกลับไปทำไมที่บ้านอ่ะ บ้านเราไม่มีอะไรเลยนะพ่อแม่ อยู่ที่เนี่ยสะดวกสบายที่สุดแล้ว ห้างก็มีอยู่ใกล้โรงพยาบาลอีกด้วยอ่ะ
แจม แกฟังพ่อกับแม่แกก่อนสิ
แจม พ่อกับแม่คิดถึงบ้าน พ่ออยู่ที่เนี่ยนอนไม่หลับเลย พ่อไม่ชินกับบ้านในเมืองแบบนี้ พาพ่อกลับบ้านเถอะนะแจมนะ
พ่อก็ต้องใช้เวลาปรับตัวหน่อยสิ นี่พ่อเพิ่งมาอยู่ได้แค่อาทิตย์เดียวเองนะ แล้วถ้าพ่อกับแม่กลับไปอยู่บ้านอะแล้วใครจะดูแลล่ะ ฉันบอกไว้ก่อนนะ ฉันไม่มีเวลาไปหาบ่อยๆหรอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกพ่อกับแม่อยู่กันเองได้ไม่ต้องเป็นห่วงนะลูก พาพ่อกับแม่กลับบ้านเถอะนะลูกนะนะ นะลูก
แจมไปส่งพ่อกับแม่แกกลับบ้านเถอะนะทรมานคนแก่ไม่ดีนะแก
โอ้ยนี่ก็อีกคน เฮ้ย เออ ถ้าอยากกลับอ่ะก็กลับ นี่แต่ฉันอ่ะแค่ไปส่งพ่อกับแม่กลับบ้านนะ ฉันอ่ะไม่ไปกลับไปอยู่บ้านกับพ่อแม่เด็ดขาด ไม่เอาหรอก
เฮ้ยพ่อเรารีบไปเก็บของกันเถอะ
ขอบใจมากนะลูก
อืม
อ้าวป้าสร้อยป้าสร้อยจ้ากลับมาแล้วเหรอคะ
จ้าน้องฝ้าย
สวัสดีค่ะลุงสวัสดีค่ะป้ากลับมาแล้วเหรอคะ
จ้า เพิ่งมาถึงนะน้องฝ้าย
วันนี้ป้าทำอะไรกินคะ
หุยไม่มีอะไรสักอย่างเลยเพิ่งมาถึงน่ะ
หรอไม่เป็นไรค่ะวันนี้หนูแกงหน่อไม้หม้อใหญ่เลยเอาข้าวเหนียวด้วยไหมคะ เดี๋ยวหนูไปตักมาให้
<laughs> ขอบใจมากนะน้องฝ้าย
แหมขอบใจอะไรป้าตอนหนูไม่สบายอ่ะป้ายังทำกับข้าวให้หนูทุกวันเลยเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูไปตักมาให้ค่ะ
โหอยู่ที่เนี่ยมันดีแบบนี้นี่เองนะครับ
ใช่สิไกด์อยู่แบบเรียบง่ายน่ะมีอะไรก็ช่วยเหลือกัน แจม นอนค้างที่บ้านสักคืนไหมลูก
นอนครับ
เฮ้ยพ่อเขาถามฉันไม่ได้ถามแกสักหน่อย
ก็ฉันอยากนอนนี่นาแกดูบรรยากาศสิเนี่ยทุ่งนาเขียวขจีเต็มไปหมดเลยอ่ะโหต่างจากในเมืองไม่มีหรอกแบบเนี้ยในเมืองนะมีแต่รถติดวุ่นวายกันเต็มไปหมดเลยอ่ะนะแจมนอนค้างกับพ่อกับแม่แกสักคืนนะพรุ่งนี้ก็วันหยุดแล้วว่านะ
เออ ก็ได้ จะว่าไปแล้วนะฉันก็นึกถึงบรรยากาศตอนฉันเด็กๆอ่ะ ฉันนะได้วิ่งเล่นนี่แล้วได้ขี่ควายกลางทุ่งนาด้วยนะ
อุ้ยจริงเหรอ ป่ะแจมงั้นเราไปเดินเล่นกันดีกว่า
ไปดิ
เอ้ย
นี่พาไปดูที่ที่หนึ่งไป
ไป ไปไป
นี่ไกด์ตรงนู้นนะสวนมะม่วงป้าเพน ที่สำคัญนะตอนเด็กๆฉันชอบแอบมาเก็บมะม่วงป้าเพนด้วยแล้วแม่ฉันเนี่ยทำน้ำจิ้มปลาร้าอร่อยมาก
อุ้ยจริงเหรอแก
ไปดูตรงนู้นไหม
โอ้ยแกแต่ตรงเนี้ยบรรยากาศดี ดีโอ้ย สูดอากาศอย่างเต็มปอดเลยแก สดชื่น โอ้ยเฮ้ยแกไปดูตรงนู้นดีกว่าปะ
ไปดิไปดิไปเลย ระวังด้วยนะไกด์